สวัสดีครับวันนี้ผม TATKUNG นะครับวันนี้เราจะมา Reaction เช่นเคยนะครับผมช่วงนี้เราจะมา Reaction Tokyo Revengers ใน EP ที่ 13 หรือตอนที่ 13 นะครับผม ซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนั้นตัวของทาเคมิจินั้นก็ได้กลับมาในอนาคตเนาะแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ได้พักหนึ่ง ก็เจอเรื่องเหตุการณ์แย่ๆอีกแล้วคือฮินะก็ได้ตายไปโดยการแบบ โดนรถชนโดยคนที่ชนคือไอ้อัก ไอ้เวรไอ้อักเอ้ย รู้สึกโกรธแทนทาเคมิจินะความรู้สึกผมอะ แต่ก็เข้าใจอักคุงนะแต่แบบ ก็ยังรู้สึกโกรธอยู่ดีอะ ไม่รู้นะว่าใครเป็นเหมือนผมบ้าง แล้วก็ทาเคมิจิบอกว่าจะเป็นผู้นำของโตมันเนี่ยหรือว่าจะเป็นผู้ แบบยังไงอยู่ตำแหน่งสูงๆของโตมันอะไรประมาณนี้ใช่ไหมถ้าความคิดผมนะ อาจจะพูดเร็วบ้างนะเพราะว่า ลิ้นพันๆบ้างนะเว้ยขออภัยด้วยเพราะว่าผมอยู่บ้านนานไม่ค่อยได้คุยเลยแบบเสียงมันเลยแบบ ปุ๊บๆอย่างเงี้ย <laughs> โอเค ครับก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับถ้าอย่างนั้นเราก็ไปเริ่มคลิปเลยนะครับผม ชุดดำอ่ะงานศพใช่ไหมอย่างเงี้ยงานศพจริงด้วย แม่เหรอ แม่ของฮินะใช่ไหมเมื่อกี้ เจอกันได้แบบ
タケミチ君は
ไม่กี่ชั่วโมงเองมั้ง
いつも急に来るね。
เห็นคาตาเลยพระเอกเนาะ ตอนที่เราแม่งฉากนี่โคตรกินใจเลยเอาจริงๆ เดี๋ยวทาเคมิจิต้องไปเปลี่ยนแปลงเนาะอดีตใช่ไหม
お気持ちはわかりますが、後の方が仕えていらっしゃいますので、そろそろ。
เข้าใจเพื่อนขอเวลาแป๊บนึง
よろしければあちらで。
คนที่เข้าใจความรู้สึกของทาเคมิจิคนเดียวตอนนี้น่าจะเป็นนาโอโตะมากกว่ามั้ง นาโอโตะแม่งร้องไห้เลยอะ คิดเหมือนกันแต่แบบ
花垣武道くん。日向の母です。
ครับผม
ご無沙汰してます。直人は？
大丈夫。今はもう落ち着いてるわ。
เข้าใจความรู้สึกนาโอโตะหน่อยถ้าเกิดสมมติผมอยู่ในจุดนั้นผมก็คงจะร้องไห้มาเหมือนกันนะ
自分に？
อะไรอะ
開いてみて。
これ。
お気に入りだったみたい。いつも大事そうに身につけてたのよ、あの子。あなたがプレゼントしたものなんでしょ。
สร้อยเหรอโห
あの子はあなたのことが大好きだったのね。
ひな。
ตอนที่30 O's and N เหรอ
仙道敦について調べました。今回の彼は
อ๋อ TATKUNG มีลูกเหรอ
現在行方不明です。
ฮะ
おそらく家族を人質にされて脅されていたんでしょう。
ขอโทษอักที่ว่าตอนที่แล้วนะเพื่อนขอโทษขอโทษ
ああ、また同じ。東卍の言いなりだって。
สงสารนักเลยขอโทษนะเพื่อน
そういえば、なんであそこにハンマがいたんだ。
เออใช่ฮัมมะ ต้องลองอีกรอบอ่ะ
何をやっても無駄。結局運命は変えられない。
อย่าเพิ่งยอมแพ้เพื่อนลองอีกรอบหนึ่งนาโตะ ทาคิมิจิน่าคิดเหมือนกันอ่ะนั่นแหละ
それは違うぞ、ナオト。ドラケン君を救っても何も変わらなかったのは、それが原因で東卍が凶悪化したわけじゃないってことだ。ある炎を見ながら一つ分かったんだ。元を正さなきゃダメだってことが。
เออ
元を
東卍を潰す。
มัน เป็นไปได้เหรอผู้นำสูงสุดอะ
出すかと思えば。
本気だぞ。
そんな無茶な話。
無茶でいい。ヒナを救えるならどんな無茶でもする。
เอาวะ
ありがとう。
มันมีค่าให้ลองทำอะเนาะ
落ち込んでるのがバカらしくなりました。アホすぎて。
え、ねえねえ、なんでいつも一言多いの？
<laughs>
君が生きてんのに東卍が悪くなるわけねえだろ。
มันต้องมีสาเหตุอย่างอื่นอีกใช่ไหม
竜宮寺の今、調べる価値はありそうですね。
กลับมาทำงานพาร์ทไทม์เหมือนเดิม <laughs> เฮ้ยคราวนี้ไทคิมิจิไม่โดนด่าวะเหมือนพนักงานมาส่องอ่ะเอ้ยผู้จัดการใช่ไหม โอเค มึงควรจะทำความสะอาดห้องบ้างไหมเพื่อน โหแม่งสร้อยคอนี่แบบ
お待たせしました。
音沙汰ねえからどうしたのかと思ってたよ。
เออฮะ
すみません。
でもさ、こんなところに何の用？
มาที่เรือนจำทำไมอะ เรือนจำโตเกียวโอเค
面会だ。
ใครอะรอยสักที่คอ
調べたんですが、今の東京に
ใครวะ ดาเคนเหรอใช่ไหม
事件は存在していませんでした。
ดาเคนมีรอยสักตรงด้านเนี้ย
竜宮寺健は今、
ดาเคนเหรอ
死刑囚なんです。
ทำไมอะ
久しぶりだな、タケミっち。
無事でよかった。
ドラケン君。
ทำไมดาเคนถึงโดนจับเนี่ยผมไม่เข้าใจตอนนี้
ドラケン君、元気にしてた。
まあな。
こいつのおかげで面会できたんです。
そっか。で、要は。
何があったんですか？
มันต้องเกิดอะไรขึ้น
なんでドラケン君が殺人なんか。東卍はどうなっちまったんですか？
にいるのも当然の報いだ。
มันทำจริงใช่ไหมดาเคนอ่ะสม
東卍がこんなことになっちまったのも俺のせいだ。
ฮะ ทำไมอ่ะ
あいつを止められなかったから。
หยุดเจ้านั้นเอาไว้ไม่ได้
ガキの頃は良かったな。ただチームでかくするって突っ走ってよ。喧嘩喧嘩で毎日が祭りみてえで。
มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะเว้ย จริงๆในชีวิตจริงนะอย่าไปทำตามนะ
俺は同じ生き方を選ぶ。
เข้าใจเข้าใจสไตล์ไอสไตล์มันเนาะ
後悔はねえ。
やっぱりドラケン君はドラケン君だ。変わってない。
本当にもう一度人生をやり直せるなら、一つだけやんなきゃいけねえことがある。キサキを殺す。
คาคิสกิ
キサキってあの。
อะไร หมดเวลาเหรอหรือว่าไง เฮ้ย ช่วงสำคัญแล้วเนี่ย
ドラケン君。
タケミチ、東京から離れろ。
ทำไมอ่ะ
かけたんだろう。だからここを訪ねてきた。キサキにとって人を殺すのは虫を殺すぐらいの。
โห
なんで俺が命を狙われるんですか、
เออใช่
ドラケン君。
บอกไปสักนิดเพื่อน
キサキはマイキーに心酔してた。
อ๋อ
でもそれがいつの間にか憎悪に変わっていた。
ฮะ
マイキーの大事なもんすべてを奪いたいんだよ。
โห
キサキ。
ไอ้คิสกิ แย่งชิงสิ่งสำคัญของ ไมกี้ ทาคิมิจิก็เพื่อนสำคัญของไมกี้นะเว้ย เข้าใจทำไมถึงโดนเอาชีวิต ฮะ ดาเคนเหรอตอนนั้นตอนที่ฆ่าคนเหรอ อะไร
ドラケン君、ご苦労様。
ฮะ คือยังไง คิสกิหลอกใช้ดาเคนอย่างนี้เหรอหรือว่ายังไง งงงงในงงแล้วก็งงอีกทีหนึ่ง
ドラケン君が死刑囚だったなんて。
ไอ้คิสกิมันเป็นตัวปัญหาจริงๆด้วยเนาะ
一体何者なんだ。
อืม
木崎哲太、現東京卍会の最重要人物の一人にして
อ่ะฮะ
総長代理。
ตัวแทนหัวหน้าใหญ่
も総力を挙げて捜索していますが、
อ่ะฮะ
尻尾さえつかめていません。
ไม่มีหลักฐานเลยเหรอ
過去でもまだ一度も会えてない。ぶっ倒そうにも手がかりゼロか。
รู้สึกเหมือนทาเคมิจิจะเคยเจอแค่ครั้งหนึ่งใช่ไหมที่มันผ่านๆเดินผ่านกัน
やっぱりもう道は一つしかない。俺が東卍のトップになる。
เข้าใจนะแต่แบบมันจะทำได้มันยากไปไหม
本気だったんですか？
そうだよ。本気以外の何だってんだよ。俺が東卍のトップになればキサキも止められるし、ドラケンもマイキーもヒナもみんな守れるじゃん。なんだ。まずは隊長になる。
เออ
パーチン君が抜けた今、3番隊の隊長枠が空いてるんだ。
เออ
そこを狙う。
โหจะเอาตำแหน่งหัวหน้าหน่วย มันเป็น
ちゃくちゃな
สิ่งที่มันรู้สึกจะทำได้ ง่ายสุดในตอนนี้นะเว้ยสำหรับผมนะ
これくらいしかできることはないと思うんだ。
信じます。
โอเค รู้สึกว่าถ้าเกิด มันเป็นโอกาสที่มันเป็นทางที่รู้สึกว่าง่ายสุดแล้วแต่มันรู้สึกว่าจะดูบ้าๆบอหน่อยก็เถอะนะ แต่ว่าหัวหน้าหน่วยต้องเป็นคนที่ต่อยเก่งไม่ใช่เหรอ
はヒナを振ったことになっているのか。なぜヒナの事件現場にハンマがいたのか。
ใช่ไหม ไม่รู้อะ <laughs> มันต้องเก่งนิดหนึ่งอะเนาะที่เป็นหัวหน้าหน่วยได้เนาะ
なぜドラケン君は死刑囚になったのか。そしてキサキは何者で、
อืม
なぜマイキー君を憎むようになったのか。
ทำไมถึงอิจฉาไมกี้วะ หึ
え、真っ白。
อาบน้ำเหรอ โหไอ้เหี้ยห้องอาบน้ำชายใช่ไหม
バ
マイキー君。
ー <laughs> そんな驚く？
ガキじゃねえんだからよ。銭湯ではしゃぐんじゃねえ。
だってシャンプーハットしてるやつに言われたくねえし。ウケるだろう。あの図体でシャンプー目に入るの怖いとか。
ああ、生き返るわ。
ドラケン君、怪我はもう大丈夫なんすか？
あ、こんなのへでもねえ。
<laughs>
鍛えてるからな。
ไว้วาง ทรงผมมันก็เท่อีกแบบด้วยผมลงอ่ะ
金と傷。
เอ๊ะ
中学生の体じゃないっすね。
<laughs>
傷も。
だろ。
มึงส่องแล้วเมื่อกี้ <laughs>
何すんだ。やったなてめえ、もう許さねえ。
俺の臨水シャンプー。
されてんじゃねえ。
จังหวะแม่งโคตรดีเลย
タケミチ、お前いつもあの時なんか乗ってんな。
思い出した、うんこ。
กลับมาอันนี้ดีแล้วชีวิตมันชิลเนาะแบบมันสนุกสนานเนี่ยกลับไปอนาคตแบบโอ้โหแม่งดราม่าอย่างเดียวเลย
こんな毎日が続くといいっすね。
อืมจริง
あ、いや。
そろそろ上がるか。
อืม เดี๋ยวแม่งจะฮูบก่อนนะเว้ย
行くぞ、タケミっち。
พวกมึงใส่ชุดแก๊งมาอาบน้ำเหรอวะโหแม่งโคตรจ้าบเลย โห โอเค
タケミっち、行くぞ。
โอเค ยังไม่รู้เลยไปไหน
新3番隊隊長任命式だ。
อ๋อพิธีแต่งตั้งหัวหน้า3คนใหม่ เดี๋ยวก่อนถ้าอย่างนั้นแสดงว่า ทาคิมิจิแผนมันก็พังตั้งแต่เริ่มมาดิ โอ้ มันบอกว่ามันจะมาเทคเป็นแบบเป็นหัวหน้าหน่วย3ใช่ไหม เพื่อที่จะค่อยขึ้นไต่เต้าเป็นหัวหน้าแก๊งทีหลัง ดูแผนล้มเหลวตั้งแต่เริ่มจริงๆนะเว้ย วันนี้จะเป็นพิธีแต่งตั้งหน่วย3มันแสดงว่าหน่วย3มันก็จะเต็มแล้วใช่ไหมหัวหน้าหน่วยทุกคนก็จะเต็มแล้วเนาะ ซึ่งแผนของทาคิมิจิก็จะล้มเหลวแล้ว <laughs> โอเคแต่ผมว่าทาคิมิจิน่าทำอย่างน่าจะหาแผนอื่นได้มั้งแบบ หาวิธีอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีวิธีอยู่แหละ โอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย